ส่วนเหง้านี่จะเริ่มใหญ่ พอเริ่มใหญ่ก็ติดดอกมานำกันเลย ติดดอกออกผลมาพร้อมกันเลย
อืม
ผมลองเฮ็ดสองต้นแล้วมันก็เป็นจั่งซี้ทั้งสอง
โอ้ เป็นเพศเมียเบิดทั้งสองต้นเลยตัวครับบ่าวฉลาม
แม่นครับผม บักหุ่งที่บ่ติดดอกออกผลจักเทื่อ อ่า เราก็สิใช้วิธีการ บางคนก็ความเชื่อเอาผ้ามาผูก
ครับ
เอาไม้มาตอก เอ้อ ประมาณนั้นเนาะเพื่อให้เขาติดหน่วย
ครับ
แต่นี่เป็นอีกหนึ่งวิธีครับที่น่าสนใจแรง
อืม
ติดหน่วยออกผลดี
ครับ
จับลูกไวนะครับ ตัวนี้สี่ห้าเดือน นี่หมู่มันยังอยู่นี่น้อยน้อยอยู่ครับ หน่วยเดียวกันลูกเดียวกัน นี่เห็นบ่ยังทำ
โอ้ยังน้อยๆอยู่เนาะ
ยัง ยังส่ำอั่น
ครับบ่น่าเชื่อเด้ว่าเป็นรุ่นเดียวกันครับบ่าวฉลาม
<laughs> ครับ แม่นนี่นี่เห็นบ่ครับนี่
ครับ
ตัวนั้น อ่า กำลังออกดอก แต่ตัวนี้เป็นหน่วยแล้ว
ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะสิพาพี่น้องมาเบิ่งเทคนิคการปลูกบักฮุ่งให้ออกมาเป็นเพศเมียต้นเตี้ยลูกดกครับสำหรับพี่น้อง ผู้ใดที่ปลูกบักฮุ่งแล้วบ่เป็นหน่วยครับปลูกออกมาแล้วได้แต่ต้นผู้ครับ เอาคลิปนี้ผมมีสาระแล้วก็มีเคล็ดลับมีเทคนิคใหม่ๆดีๆมาฝากพี่น้องครับ เทคนิคมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาพบกับบ่าวฉลามทองเนตรครับ ผู้เพิ่นเฮ็ดบักฮุ่งให้ออกมาเป็นเพศเมียต้นเตี้ยลูกดกครับ เอาพิกัดแปลงเพิ่นมื้อนี้อยู่ที่บ้านห้วยครับ บ้านห้วยตำบลห้วยครับอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ เอาก่อนอื่นมาพบกับบ่าวฉลามทองเนตรก่อนครับ พี่น้องมาสวัสดีเพิ่นก่อนครับ ครับผมบ่าวฉลามสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน คือเก่าคือเดิมอีกแล้วเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันนะครับ อ่า มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเอาเทคนิคนะครับ อ่า ง่ายๆนะครับ การปลูกบักหุ่งที่ให้มันได้ออกผลผลิตเร็ว แล้วก็เป็น อ่า ตัวเมียนะครับ ติดดอกออกหน่วยเร็วเนาะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ อ่า สายพันธุ์ก็ธรรมดาทั่วไปก็จริงอยู่ แต่ว่า อ่า มื้อนี้เราสิมาเบิ่งเทคนิคการออกหน่วย เอ่อ เร็วนะครับ แล้วก็ต้นเตี้ย
ครับ
อ่า นี่ครับ เห็นบ่ครับนี่ นี่ครับลุงสอน
ป๊าดโถ่บ่าวฉลาม
อืม ตัวนี้
มาเหงาใหญ่แต่ครับ
บัก บักหุ่ง อ่า อายุสี่ห้าเดือนเองนะ
แค่สี่ห้าเดือนเท่านั้น
แม่นครับผม
ห่วย
อ่า แต่ว่าทรงเหมือนเป็นปีเลยแม่นบ่เพราะว่าเหง้ามันใหญ่
ครับ
อ่า ที่มันเหง้าใหญ่ ที่มันเหง้าใหญ่แบบนี้ก็เพราะว่าเราโน้มมันครับ หมู่มันนี่ยังส่ำอั่นแป๊บหกหุนอยู่เดะ
อืมยังน้อยๆกว่านี่
แม่นครับ
ครับ
ยังน้อยกว่านี้อีก ตัวนี้ผม
รุ่นเดียวกันนี่นะครับ
แม่นครับผม
อืม
ตัวนี้ผมใช้เทคนิคง่ายง่ายก็คือเรา อ่า โน้มเหมือนเราปลูกบักพร้าวนะครับ แต่ว่าผมนี่ ให้มันนอนไปเลย
ครับ
ให้มันนอนไปกับดิน เดี๋ยวมันจะค่อยๆงององอขึ้นมาเองนะครับ บาดนี้พอเขางอขึ้นมานะครับ เหมือน เหมือนเอาตัวรอด
ครับ
อ่า ส่วนเหง้านี่จะเริ่มใหญ่ พอเริ่มใหญ่ก็ติดดอกมานำกันเลย ติดดอกออกผลมาพร้อมกันเลย
อืม
นี่คือเป็นเทคนิคที่พี่น้องสามารถเอาไปเฮ็ดใช้ได้ บ่ว่าสิมีสายพันธุ์ อ่า ดีหรือบ่ดีนะครับ ตัวนี้ผมกินถิ้มบักหุ่งพื้นบ้านเรา
ครับ
ก็โยนถิ้มมา ก็แค่อยากลองเบิ่งว่า อ่า ถ้าเราโน้มมันตั้งแต่เมตรหนึ่งถึงเมตรห้าสิบนี่ ผลลัพธ์มันสิเป็นจั่งใด
ครับ
นี่ครับ ลองเฮ็ดสองต้น ผมลองเฮ็ดสองต้นแล้วมันก็เป็นจั่งซี้ทั้งสอง
โอ้ เป็นเพศเมียเบิดทั้งสองต้นเลยตั่วครับบ่าวฉลาม
แม่นครับผม
ครับ
เหมือนกับเรา อ่า บักหุ่งที่บ่ติดดอกออกผลจักเทื่อ อ่า เราก็สิใช้วิธีการ บางคนก็ความเชื่อเอาผ้ามาผูก
ครับ
เอาไม้มาตอก เอ้อ ประมาณนั้นเนาะเพื่อให้เขาติดหน่วย
ครับ
แต่นี่เป็นอีกหนึ่งวิธีครับที่น่าสนใจแรงก็คือ
อืม
คันเราโน้มไปปึ๊บ ถ้าแม่นบักหุ่ง บัก บักหุ่งมันเป็นเพศ อ่า กะเทย มันก็แฮ่งจะหน่วยดกไปอีก
โอ
ครับถ้าเป็นเพศเมียก็ได้ตำได้กินสุกได้ให้สัตว์
้ ครับ
สา อ่า สารพัดนะครับ นี่ถ้ามันออกมานะครับ เป็นสายพันธุ์ดีแหน่มันก็จะออกมาเป็นบักหุ่งแซงติดหน่วยออกผลดี
ครับ
จับลูกไวนะครับ ตัวนี้สี่ห้าเดือน นี่หมู่มันยังอยู่นี่น้อยๆอยู่ครับอ่าลุงสอน
อืมไสครับไปเบิ่งก่อนน่ะ หมู่รุ่นเดียวกันเพิ่นเป็นจั่งใดครับ
เออนี่นี่นี่ นี่ครับ บักหุ่ง อ่า กินมื้อเดียวกันนะครับ หน่วยเดียวกัน ลูกเดียวกัน นี่เห็นบ่ยังทำ
โอ้ยังน้อยน้อยอยู่เนาะ
ยัง ยังส่ำอั่น
ครับ บ่น่าเชื่อเดะว่าเป็นรุ่นเดียวกันครับบ่าวฉลาม
<laughs> ครับ แม่น นี่นี่เห็นบ่ครับนี่
ครับ อ๋อ เพิ่นก็ออกลูกออกดอกคือกันเนาะออกดอกคือกัน
ออกดอกคือกันพร้อมกัน แต่มันเป็นตาได้กินบ่ล่ะ
ครับ
ลุงสอนบ่เป็นตาได้กินเดะนี่เนาะ
แต่ว่าเบิ่งแล้วมันบ่เป็นตาได้กินแล้วครับบ่าวฉลามนี่
ครับ ก็สิเป็นบักหุ่ง อ่า กะเทย
ครับ
ไปจั่งซั้น มีแต่ดอกจั่งซี้นะเนาะ
ครับ
อ่า แต่ถ้าโน้มกิ่งนะครับ อายุส่ำนี้ เรารดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็ให้เขานอน ค่อยค่อยโน้มไป เพราะว่า อ่า มันเป็นบักหุ่งที่เริ่มใหญ่แล้ว ถ้าซั้นถ้าเราบ่รดน้ำนี่ รากเขาจะฉีกขาดได้
โอ
เรา เราต้องรดให้มันชุ่มก่อน
้ ครับเราต้องใช้เทคนิคเข้ามาช่วย
แม่นครับ แล้วก็หาแนวเต็งเขาไว้
ครับ
อ่า ตัวนี้ผมบ่อยากโน้ม เพราะว่าอยากให้พี่น้องนะครับได้เห็นต้นแบบคันโน้มมันก็สิเป็นคือกันเบิดนะ
อืมให้เฮ็ดต้นแบบ ครับ ครับ มันจะบ่มีต้นแบบที่ว่าต้นโน้มกับต้นบ่โน้ม จะได้เบิ่งข้อเปรียบเทียบเนาะ
แม่นครับ อายุส่ำกัน
ครับ
มันบ่ได้ว่ามันอยู่ในร่มหรืออิหยัง บ่แม่นครับ ม่วนอื่นก็ ก็เป็นคือกัน ถ้าเราโน้ม
ครับ
นะครับ ผมก็ปลูกไว้ในร่มคือกันอยู่ทางใน เดี๋ยวสิให้พี่น้องไปเบิ่ง
ครับ
นี่ถ้าเราปลูกธรรมดาทั่วไปนะครับ มันก็จะยืดยาวขึ้นซื่อซื่อ แต่ถ้าเราโน้มปึ๊บ ตัวนั้น อ่ากำลังออกดอก แต่ตัวนี้เป็นหน่วยแล้ว
ครับ
จั่งซี้นะครับพู้นผมก็ปลูกไว้มันก็
อืม ข้างในก็มี
เออมันก็เป็นจั่งซั้น
ครับ
บ่ได้เกี่ยวกับว่าอ่ามันอยู่ที่อ่าลับที่ห่างไกลจากแสงนู่นนี่นั่นบ่แม่นครับ
ครับ
ผมก็เฮ็ดให้มันมีทุกอ่าทุกแบบนี่พอเราโน้มอ่าเห็นบ่โคนมันจะใหญ่
โคนจะใหญ่เนาะ
เหมือนกับเขานี่เอาตัวรอด
ครับ อืม
อ่าของสายพันธุ์ของเผ่าพันธุ์อิหยังก็แล้วแต่
ครับ
อ่าพอเราโน้มไปแล้วนะครับถ้ามันสูงเกินไปเราตัดนี่ครับ
ครับ โอ้ ตัดตรงตรงระหว่างนี่
ตัดยอดเลย
ตัดยอดเลย
บ่ให้มันสูงนั่นล่ะ
ครับ
เออพอตัดปึ๊บตาพวกตาแถวนี้นี่เห็นจั่งซี้มันจะแตกออกมาแล้วก็เป็นต้นให้ม่
โอ ครับ เป็นต้นไม้อยู่ข้างล่างพี้
แม่น หลายกว่าเก่าบัดนี้
อืม
<laughs> แม่นครับ ตัวนี้บ่ทันตัดเพราะว่าอ่ามันยังติดหน่วยอยู่ต่ำอยู่
ครับ
ตัวนี้ข้อดีสำหรับพี่น้องมีบักหุ่งสายพันธุ์ดีปลูกไว้กินอ่าบ่ต้องมีความเสี่ยงสำหรับอ่าจะถูกอ่าลมพัดพายุหรือมันโค่นมันรึมนะครับ
ครับ
วิธีนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่อ่าเฮ็ดได้ง่ายๆทุกคนเฮ็ดได้เลยครับผม
ครับ
แล้วก็จะมีนี่ครับต้นแบบครับผมนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งต้นแบบที่ปลูกไว้ ตัวนี้ก็อีกประมาณจักอ่าให้เขาสูงกว่านี้อีกจักประมาณเมตรหนึ่งเราก็จะโน้ม
ครับ
ตัวนี้คือผมจะโน้มให้ให้พี่น้องได้เห็น
อืม โอ้การโน้มเฮ็ดจั่งซี้บ่ครับ
เพราะ แม่นครับเอาไปกับขี้ดินจั่งซี้เลย เห็นบ่พอเราโน้มแล้วเขาเริ่มงอแล้วบ่กี่ชั่วโมงเอง
ครับ ครับ
บัดนี้พอพอเราโน้มเอาไม้เต็งไว้ตรงนี้จะเริ่มใหญ่พอเริ่มใหญ่แล้วเหมือนกับเราหลอกเขา
อืม ครับ
เขาจะเริ่มติดหน่วยเด้อบัดการหาอาหารอ่าสำหรับฮวงที่เขาเหมือนแบบว่าโดนแกล้ง
ครับ
ให้ออกลูก มันก็จะส่งผลให้ติดหน่วยเร็วนะครับนี่ถ้าเราปล่อยไปนะครับบ่มีการอ่าโน้มกิ่งหรือบ่อ่าเฮ็ดอิหยังสักอย่างกับเขา มันก็จะสูงขึ้นไปซื่อๆอ่าโอกาสที่จะโค่นจะหยังนี่ก็มีสูง
ครับ
ลองเอาไปเฮ็ดพี่น้องครับบ่ผิดหวังอ่าถ้าอ่าถ้าพี่น้องมีต้นไม้อยู่ต้นต้นพันธุ์อยู่แล้วก็ก็เฮ็ดได้เลยครับอย่าเพิ่งเชื่อไปลองเฮ็ดเบิ่งก่อน
ครับ
เออเนาะลุงสอนเนาะมันจั่งสิบ่ให้คนตั๋วได้ตั่วล่ะ <laughs> ครับ
ครับ แม่นครับบ่าวฉลาม
นี่กับอีกอย่างหนึ่งครับบัดนี้ เทคนิคสำหรับบักหุ่งเราปลูกแล้วนะครับ อีกเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ นี่ก็คืออ่ากรวดน้ำกับอ่าไม้สร้างไผ่ครับ
อืม
ที่มันขนาดใกล้เคียงกัน
ครับ
เรามาตัดตัดแล้วก็เอามาลนไฟก้นมันน่ะ อ่า จะอยู่ จะถูกฝังอยู่ข้างล่าง ตัวนี้ผมหุ้ม
ครับ
ผมหุ้มทั้งเบิดเลย
อืม
หุ้มเบิดลำเลย
เพิ่นจะช่วยได้แนวใดครับบ่าวฉลามเทคนิคตัวนี้
สำหรับเทคนิคตัวนี้นะครับ จะกันปลวก กันมอด กันฝน กัน กันได้แทบทุกอย่างเลยครับ และอายุการใช้งานมันจะยาวนานขึ้น
ครับ
ครับ นี่คือเป็นเทคนิคที่ง่ายๆ แต่สามารถเอาไปใช้ได้จริงครับผม
ครับ
นี่แหละครับ ในคลองก็มีสัตว์นะครับ อ่า บ่ว่าสิเป็นกุ้งเป็นหยัง พอเทิงขึ้นมา ก็จะมีฟักทอง ฟักทองก็ได้ ได้กินนะครับ ได้กินดอกก่อนก่อนจะได้กินหน่วยแม่นบ่
โอ้ ครับ
บาดนี้พอถัดกันมาอีก นี่ผสมผสานครับ
แต่ละเป็นข้าวโพด
ข้าวโพดหวานครับ เป็นข้าวโพดหวานที่ อ่า ปลูกแบบบ่ต้องใช้สารเคมี บ่ได้ฉีดยา มีบ่งก็ไปหา
อืม
อ่า เด็ดออก ไปไปส่องเอายามมื้อคืนนะ
ครับ โอ้ เราใช้ระบบแบบกำจัดเอาเอง
ครับ
บ่ต้องใช้เคมี
แม่นครับ ผสมผสาน แต่ว่าเราบ่ได้เฮ็ดหลายเกินกำลังเรา
ครับ
ครับผมนี่เห็นบ่กำลังออกฝัก เต็มเลยครับ ส่ำนี้ก็กินเหลือเลย
อืม ครับ
อ่า
บ่เฮ็ดหลายคือเฮ็ดพอประมาณ ส่ำกับกำลังเราเนาะครับบ่าวฉลาม
แม่นครับ ที่ทั้งเบิดอยู่นี่จะเป็นตั้งใจให้เป็นสวนป่าทั้งเบิดครับ
ครับ
อ่า นี่เห็นบ่ก็จะมีต้นยางนา
ต้นมีต้นยางนา
ครับ แล้วก็มีพวกพืชระยะสั้นที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นคลิปเนาะ
ครับ มี ฟักทอง
อืม นี่ติดดอกออกหน่วยล่ะกับธรรมชาติเลยครับนี่
ครับมีพริก ฟักทองครับ
อืม ธรรมชาติเลยนี่ติดหน่วยแล้ว
อืม ครับ
ครับ อืม
คืออยู่นี่เราบ่ใช้เคมีแม่นบ่ครับบ่าวฉลาม
บ่ครับบ่ได้ใช้ครับ
ปล่อยแบบเป็นธรรมชาติเลย
ครับผม แล้วจุดนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดสำหรับเราอนุรักษ์พวกที่ อ่า กบเขียด อึ่ง สัตว์ อ่า ครึ่งบกครึ่งน้ำต่างๆ
ครับ อืม
เราปูผ้าไปนะครับ ปูผ้าเพื่อให้เขามาวางไข่ครับลุงสอน
ครับ
ยามมื้อคืนก็กบเขียดเต็มอยู่นี่ติล่ะนี่
โอ้ เพิ่น เพิ่นมาอยู่เองเลยบ่บ่าวฉลาม
แม่นครับนั่นเห็นบ่ลูกฮวกเต็มเลยครับเนี่ย
โอ้ลูกฮวก
แม่นฮวกกบฮวกเขียด
ครับ
นะครับ เราก็ให้เขาอยู่นี่
อืม เพราะว่าอยู่นี่มันก็ใกล้ป่าเนาะ
อ่า แม่นครับ
หรือมันออกมาจากป่าพู้นบ่ครับบ่าวฉลาม
แม่นครับ เป็น
กบเขียดธรรมชาติ
แม่น เป็นหม้องเขาอยู่ธรรมชาติ
ครับ
แล้วก็เราก็อยากอนุรักษ์ไว้
ครับ
เพราะว่า โอ้ย มานอนอยู่รั้วอยู่สวนได้ยินเสียงกบเสียงเขียดก็มีแรงอยู่เดะครับเนาะ
ครับ
แล้วอีกจุดหนึ่งหม้องนี้ ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงหอยปังครับ เป็นหอยปังที่ผู้ใดได้กินก็รสชาตินี่บ่แตกต่างจาก อ่า หอยนาเลย ตลาดก็มี มีแต่ของนี่บ่พอขาย
อืม
นี่ก็เป็นรายได้ที่เฮาถือมานี่แหละครับ
ครับ
ลุงสอนครับเอามาให้เขากิน
โอ้ ครับ อันนี้เป็นอาหารของหอยปังบ่ครับ
แม่นครับ เป็นอาหารของหอยของไก่ของอิหยังก็แล้วแต่
สัตว์เลี้ยงเราอยู่ในนี่
แม่นครับ
กินได้เบิด
แม่นครับ คนก็กินได้ คน คนกินได้ สัตว์กินได้ อ่า ถ้าเฮาว่ามันขายบ่ได้ราคา ก็มาเลี้ยงสัตว์
ครับ
แล้วขายสัตว์ที่คนต้องการ ก็เป็นรายได้เข้ามาอีก
อืม ครับ
อย่างหนึ่ง
คือมันสิหมุนเวียนเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ อันนี้คือเป็นรายได้แบบบ่แม่นทางตรงแต่มันจะเป็นคล้ายๆคือทางอ้อมแม่นบ่ครับ
ครับ
มันจะเป็น อ่า ลูกโซ่แม่นบ่ครับว่าวฉลามแนวนี้เนาะ
ครับ ครับ ครับผม
ครับ
นี่บ่อหอยปังเป็นบ่อดินเด้อครับ นี่เด้อ
โอ้ ไอเดียของบ่าวฉลามนี่สุดยอดครับพี่น้อง
<laughs> ครับ แล้วก็จะมีหม้องเฮาเยี่ยมขยายพันธุ์ของ อ่า ลูกพันธุ์ปลา เพราะว่าต่อไปนี้เฮาจะเฮ็ดแหล่งอาหารแบบจริงจังครับ ลุงสอน
ครับ
อ่า คือบ่อที่เฮาเตรียมไว้บ่อใหญ่ๆล่ะ จะเอาปลาซิวขึ้นไปเลี้ยงอยู่หั่น
อืม
อ่า ตัวนี้เป็นพวกลูกพันธุ์
ครับ
ของเฮาเลี้ยงปลาซิว
ครับ
นะครับ เฮ็ดสวนผสมผสานพร้อมเลี้ยงสัตว์ เพื่อให้เกิดรายได้แบบยั่งยืน
ครับ
นะครับ นี่ อู้นี่ เต็มเลยครับนี่ เห็นบ่
ใช่แล้วครับบ่าวฉลามโอ้
อาจจะนิดหน่อยเนี่ยเนาะ
นี่บ่
<laughs> ครับ
ลูกปลาซิวบ่ครับนี่
ลูก ครับ หนึ่งสัปดาห์ครับ
โอ้ หนึ่งสัปดาห์ โอ้ใหญ่ไวเนาะ
แม่น
ขนาดหนึ่งสัปดาห์ก็ยังแนมเห็นนะ
ครับ เป็นโตอันนี้แล้ว
ครับ
นี่ครับ พี่น้องเบิ่งจักหน่อย นี่หลายเด้ครับนี่ บ่แม่นแมงงแง่งเนาะ
ครับ
อืม นี่ นี่เป็นแหล่งอาหารที่
อุ้ย เป็นตอนซ่อน
ผู้เฒ่า ผู้โอ กินไก่กินหยังบ่ได้
ครับ
ปลานี่ก็เป็นอิหยังที่สามารถกินได้เบิดโต
มันมีแคลเซียมนะครับบ่าวฉลาม
ครับ
ครับพวกปลาน้อย
อา
พวกกระดูกปลาเนี่ยนะครับ
ครับ
อ่า อย่างเช่นปลาซิวแม่นบ่ ผู้เฒ่านี่กินง่าย
อาๆ ครับ
ครับ มันจะมีแคลเซียมครับ
โอ๊ย ทอดกรอบ ปิ้ง กินกับตำบักถั่ว พริกนี่ได้กินจนสิวายไปแล้ว
ครับ
อ่า แล้วก็จะมีฝรั่งกิมจูนะครับ ปัจจัยที่เราได้ปลูกผสมผสาน เพราะว่าอยู่นี่จะเฮ็ดเป็น อ่า สวนป่าเห็ดยางนาครับ
โอ
จากบ้านไร่สวนธรรมนี่ครับ
้ ครับ อืม โอเคพี่น้องเอ้ย
อ่า
ต้นยางนาของบ่าวฉลาม
นี่ นี่ครับ แต่พี่น้องหลายคนว่าปลูกป่าก่อนมันสิได้ผลผลิตนี่ นี่เห็นบ่ พืชผัก
ครับ
ของอยากของกิน
อืม
กินไปแล้ว จนวายไปแล้วก็มี
ครับ คือเราได้ส่วนนี้
<laughs> ครับ
อ่า กินก่อน ก่อนที่เราจะได้ผลผลิตจากยางนาแม่นบ่ครับ
แม่น แม่นครับผม เพิ่นบอกว่า สองปีถึงสามปี เดี๋ยวก็ได้มีเห็ดกิน บัดนี้พอเขา
ครับ
พอเขาขึ้นมานะครับ อ่า ระยะที่เราปลูกอะเมตรห้าสิบเนาะ อ่า ประมาณนะครับ ระยะต้นระยะแถว
ครับ
จะเฮ็ดเป็นอุโมงค์ต้นไม้ครับ
โอ้เป็นอุโมงค์ต้นไม้
นี่ แม่นครับ แล้วก่อนต้นไม้มันสิใหญ่เนี่ย เราก็เลยปลูกตัวนี้นะครับ เป็นผลพลอยได้
ครับ เป็น
ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็น อ่า ชะอมครับ ติด
อ๋อทางนี้ก็เป็นผักขาเด้อพี่น้อง
รั้วฝั่งทางนี้ <laughs> ครับ ถ้าพื้นที่ใดนี่ อ่า มีตลาดชุมชนนี่ก็เก็บก็ได้เช้าละห้าบาทสิบบาทก็ดีกว่าเสียไปห้าบาทสิบบาทเด้อครับเนาะ
ครับ ครับ
อ่า นี่คือ อ่า ผลพลอยได้ครับผม
ครับ
อยู่นี่ก็จะมีทั้งคลอง คลองนะครับไว้เลี้ยงกุ้งกับปลาซิวครับ อยู่นี่
โอ้ คลอง
ครับผม มีกุ้ง มีปลาซิว
ครับ
ปลาหางนกยูงก็เลี้ยงคือกัน เพราะว่าเป็นคนมักหลากหลายผสมผสาน
อืม
เนาะ
ครับ
เออ นี่
ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศแล้วก็มาเบิ่งการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานของบ่าวฉลามทองเนตรเนาะพี่น้องเนาะก็เห็นแล้วว่า เออ เพิ่นเฮ็ดอยู่ในนี่สุดยอดของเพิ่นไอเดียบ่ว่าจะการเลี้ยงสัตว์หรือว่าการปลูกพืชที่หมุนเวียนเป็นพืชในระยะสั้นครับพี่น้อง บวบแนวใดครับเนี่ย
ตัวนี้บวบหอมยาวครับผม
บวบหอมยาว
แม่น
อู้หน่วยใหญ่เด้อพี่น้องว่ามันใหญ่กว่าแขนพุ่น
อืม ครับ ตัวนี้เราจะเน้นไปทางเฮ็ดการเฮ็ดทางแบบว่าถาวรทีเดียวยาวๆ ที่เหลือก็จั่งเอา อ่า เมล็ดพันธุ์นี่มาเสียบแทน
ครับ
คือจั่งม่วนอื่นเริ่มวาย ม่วนนี่เราก็เริ่มเก็บพันธุ์ได้เลย นี่ เห็นบ่
อืม
เห็นบ่ครับลุงสอน
เอาโรงเรือนนี่เป็นเสาเป็นไม้แนวใดครับบ่าวฉลาม
ตัวนี้เราจะใช้เป็น อ่า แก่นไม้นะครับ เป็นไม้เต็ง
เป็นไม้ไม้แก่น
เป็นไม้
โอ้ไม้จิกไม้เต็ง
แม่นครับเถียง
ไม้หยังนี่เนาะ
แม่นครับ เถียงนาเก่าสมัยโบราณครับ
ครับ
อ่า
เพิ่นจะมีความทนเนาะ พวกพวกไม้แก่นพวกนี้
แม่น ครับผม นี่ บัดนี้เวลาเราปลูก ปลูกของอยู่นี่
ครับ
นี่คือ อ่า ตัวใส่ปุ๋ยให้พืชผักของเรา
ให้พืชผักของเรา
แม่น ใน ในโซนนี้ เฉพาะโซนนี้
ครับ
เพราะว่าตัวนี้มันสิถูกออกแบบมา อ่า ให้ลาดเอียง
โอ
พอ้ฝนตกนะครับ
ครับ
น้ำขี้ ขี้ไก่นี่จะไหลมาใส่ต้นไม้เอง
โอ้จะไหลมาหาต้นไม้พวกที่เราปลูกไว้นี่พืชผักทุกอย่างอยู่นี่
แม่นครับผม เป็นกะ
แทบจะบ่ได้ใช้ปุ๋ยอิหยังเลยแม่นบ่ครับ
บ่บ่ บ่ครับ
โอ้
เราก็มีแค่หน้าที่ อ่า เก็บของในสวนเรามา
ครับ
นี่คือจั่งซี้แหล้วลุงสอน นี่ก็มาปาด
อืม
นี่บ่ต้องเสียดายยากเลยเพราะว่าของเรา
ครับครับ อื
เหลือเฟืออยู่แล้ว
ม
นี่โยนให้กินได้เลยครับนะ
ครับ
น่ะ เห็นบ่เขาก็กิน ไก
โอ้เป็นผลพลอยได้ไปอีก
่ ครับ ไก่มันอยู่ข้างใน
ครับ
นะครับ อ่า เห็นบ่หญ้ามันจะดับไปเบิดเลย
บ่มีหญ้าเลยเนาะ
แม่นครับ เป็นหน่วยกำจัดหญ้าอย่างดีเลย
ครับ
ถึงของช่วงนี้มันจะวาย แต่ก็มีพอได้เห็น
ครับ
ก็ได้กินไปเรื่อยๆ เพราะเราก็บ่ได้เน้นถึงไปจุดที่แบบว่าขาย
ครับ
แต่ตัวที่มันสร้างรายได้ก็อาจจะเป็นพวก อ่า สัตว์ซะส่วนใหญ่นะ สัตว์ แต่เราได้กินบ่มีรายจ่ายก็ถือว่าตอบโจทย์ได้เดะครับเนาะ
ครับแม่นครับ ครับ
บางคือจั่งถ้ามันบ่งาม เราเอาไปขายมันก็บ่ได้คือเก่า
แม่นครับ คืออย่างลูกนี่ไปขายสิได้จักบาทประมาณ
เออ ครับ แม่น มันได้บ่กี่ตังค์ครับ
ครับ
เออ นี่ไปเขาก็ติ
อ่าสูงสุดก็ สูงสุดก็จะ จะบ่เกินสิบบาท
บ่เกินครับ
ครับ แต่ถ้าเราเอาไปเลี้ยงพวกสัตว์
ครับ หลักร้อยครับบัด
ครับ หลักร้อย
แม่น
ครับ
นี่คือเรา
นี่คือ
พยายามหามาแล้วก็
ครับ
ปรับ ปรับเปลี่ยนเนาะ
ครับแม่นครับ
นี่
บ่าวฉลาม
นี่สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเอาเทคนิคนะครับ สำหรับการเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนในจุดหย่อมๆ เป็นพืชผักสวนครัวแล้วก็ใช้ได้แบบยาวยาว
ครับ
และเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมนะครับ อ่า ได้ถ่ายทอดให้พี่น้องได้ ได้เบิ่งนะครับ มันน่าเหลือเชื่อ มัน มันเฮ็ดแล้วมันปลูกอยู่ปลูกกินได้อีหลีครับผม นี่เห็นบ่มันก็เริ่มออกหน่วยออกผลนี่ คันว่าบักหุ่งเราโน้มกิ่งเรื่องปัญหา อ่า สำหรับบักหุ่งโคนหรือบักหุ่งสูง รุ่นนี้บ่ต้องใช้ไม้สาวครับ
ครับ
ย่างมาปิดเอาได้เลย
เด็กเด็กเด็กน้อยสามารถเข้ามาเนี่ยมาเก็บผลผลิตได้เนาะครับบ่าวฉลามเพราะว่ามันบ่สูงครับ
แม่น ครับ เราก็ระวังแต่ไก่เท่านั้นล่ะสิมากินยามมันสุกแล้วก็เทคนิคการปลูกบักหุ่งเห็นบ่
อืม
มันออกเป็นฝันๆเลยเดะ ดอกมัน
ครับ
อ่า นี่ ติดดอกออกผล ได้กินแบบเร็วๆ ยาวๆ อ่า ถ้าสูง ถ้าเริ่มสูงก็ตัดยอด
อืม
อ่ามัน
ตัดยอดทำสาวใหม่
แม่นครับ เขา เขาก็จะออกมาตามตาเขาอยู่แล้วก็สิได้เตี้ย
ครับส่วนปุ๋ยส่วนหยังเราก็ใส่แบบปกติธรรมดาบ่ครับบ่าวฉลาม
ปกติครับ แม่นครับ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ขี้งัวเราธรรมดา
ครับ
อ่า ปลูกธรรมดาเลยครับ ตัวนี้แค่พันธุ์พื้นบ้านเดะ
ครับ
ถ้าเป็นพันธุ์ดีก็แฮ่งสิงามแรง หน่วยอาจจะตั้งดินเลย
ครับ หน่วยอาจจะยาวลงมาถึงดินเนาะ
ถูกต้องครับผม อาจจะตั้งดิน โอ้ เป็นตาเบิ่งแหน่เนาะครับบัดนี้เนาะ
ครับ
นี่ครับ
สุดยอดเลยครับบ่าวฉลาม มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งไอเดียแล้วก็เทคนิค การปลูกบักหุ่งครับ
อา
อยู่ในนี้อ่าพี่น้องสามารถนำไปปรับปรุงแล้วก็ประยุกต์ใช้ในรั้วในสวนพี่น้องได้ครับมื้อนี้ขอบคุณบ่าวฉลามหลายๆครับ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ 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 สวัสดีครับ